อืม เขารักกันมากเลยนะคะกลุ่มนี้สามัคคีกันมากเลยค่ะ อืม นี่ เขาคุยอะไรกันนะ นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็จะมีอยู่นะคะ มีตัวเล็กนะคะ แล้วก็มีตัวใหญ่นะคะไดโนเสาร์ นี่ค่ะ ตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะอ้วน นี่ค่ะ ก็จะอ้วนกว่าพวกเลยตัวนี้ อ้าว ตัวนี้นะคะเป็นไดโนเสาร์นะคะ เดินสองขานะคะ อืม โอ้ ไดโนเสาร์ตัวนั้นนะคะ จะไปหาพืชกินเหรอคะนั่น นี่ค่ะ กลุ่มเพื่อนรักนะคะ ไดโนเสาร์กลุ่มเพื่อนรักนะคะ อืม อ่า อืม ไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกลุ่มนี้นะคะ จะไปเดินไหนกันนี่ นี่ค่ะ ว้าว อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง เจ้าคอยาว อิ่มหรือยัง โอ้โห เจ้าคอยาวนี่หาพืชกินอย่างเดียวเลย นี่ค่ะ เราจะ อ้าว เจ้าอ้วน พวกเดินไม่ได้แล้ว เจ้าอ้วน โห อ๋อ เจ้าอ้วนบอก นี่ค่ะ อ้าว จะไปกินหัวเขาได้ยังไง พี่ไดโนเสาร์คอยาว พี่ไดโนเสาร์กินพืช โอ้โห ล่าสุดกินหัวอ้วนไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าหิวมาจากไหน กินเก่งเหลือเกิน อืม นี่ค่ะ โอ้โห กลุ่มนี้นะคะ รักกันเหนียวแน่นนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ในป่านะคะ หรือว่าตามนี้นะคะ ตลอดเลยค่ะ เจ้ากลุ่มนี้นะคะ ไปไหนนะคะ คือไปด้วยกันนะคะ ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ นี่ กลุ่มนี้จะไม่ทิ้งกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ อ่า อ้วนคำรามหน่อย นี่ค่ะ เขาก็จะเดิน ออกหาอาหารกินกันนะคะ โอ้โห เจ้าฟัน <laughs> เจ้าฟันขาวไปแย่งพืชเพื่อนกินหรือหรือเปล่าน่ะ ฮะ โอ้โห แย่งพี่คอยาวกินแล้วน่ะ โอ้โห อ๋อ ล้มไปแล้วครับ ล้มไปแล้ว สงสัยพี่คอยาวจะผลักแน่ๆเลยเนี่ย เขาก็รักกันนะคะ เป็นเพื่อนรักกัน ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็พาน้องๆนะคะ มาดูไดโนเสาร์นะ เพื่อนรักนะคะ ว่ารักกันเหนียวแน่นขนาดไหนนะ แล้วมีอะไรอีกพี่ก็จะมาถ่ายนะคะ ให้น้องๆดูนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะเห็นไหมนั่น เจ้าฟันขาว เจ้าฟันขาวล้มไปแล้ว โอ้โห วันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ